สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เสียชีวิตแล้ว ต้นสังกัดแจ้งข่าวเศร้า นักแสดงสาวเสียชีวิตแล้ว ENA Entertainment แจ้งข่าวผ่าน X ระบุว่า นักแสดงสาวในสังกัด อิกาวะ ลูเนะ วัย 31 ปี เสียชีวิตแล้ว ด้วยสาเหตุจากปัญหาสุขภาพ และได้เข้ารับการรักษาตัวมาระยะหนึ่ง ก่อนจะจากไปเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ท่ามกลางคอมเมนต์สุดอาลัยจากแฟนๆ สำหรับอิกาวะ ลูเนะ เกิดวันที่ 1 สิงหาคม 1992 ปัจจุบันอายุ 31 ปี เสียชีวิตวันที่ 18 พฤศจิกายน 2023 เนื่องจากปัญหาสุขภาพ เป็นลูกครึ่งสเปน ฟิลิปปินส์ โด่งดังจนเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ จากรายการ Wednesday Downtown และมีผลงานแสดงหลายเรื่อง อาทิ ภาพยนตร์ Ghost ซีรีส์ Night of Angel ภาพยนตร์ Tokyo Revengers Live Action ซีรีส์ Cry Family 2023 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ